MU-X The Next Peak มีอะไรใหม่มาดูกัน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ Black Dynamic Grille พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ อาร์ เอส ใหม่ กันชนหน้าใหม่แบบ Fighter Jet ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบใหม่ ดีไซน์ใหม่ ไฟท้ายใหม่ ดีไซน์ใหม่ แบบ Dynamic
มาพร้อมกับหลังคาดำแบบแบมาพร้อมขนาดล้อ ยี่สิบ นิ้วอัลลอยแบบใหม่ ดีไซน์ทรงสปอร์ต
พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ อี เอส พี น้ำหนักเบาขึ้นช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว พร้อมกล้องรอบคัน มีกล้องใต้ท้องรถด้วย ไม่ดีว่ะเอาใหม่
สำหรับรุ่น อาร์ เอส นะคะ ภายในก็คือสิ่งที่เปลี่ยนก็คือเบาะหนัง เบาะหนังจะเป็นสีดำนะคะ พร้อมด้วยสัญลักษณ์ อาร์ เอส และเย็บได้สีเขียวมะนาวนะคะ เบาะหนัง และสิ่งที่เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือไฟ Red Ambient Light นะคะ จะมีอยู่ที่คอนโซลหน้า และก็บริเวณแผงประตูทั้งสี่ด้านนะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ รุ่นนี้ค่ะ และสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะคะ ก็จะเพิ่มระบบ เอ ดี เอ เอส อีก ห้า ระบบขึ้นมานะคะสำหรับทุกจุดที่เราทำการรีวิวตอนนี้ก็คือรถรุ่นใหม่ของเรานะคะ MU-X อาร์ เอส ค่ะ
เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาชมรถจริงและทดลองขับนะคะ ที่โชว์รูมของเรา Isuzu มหานครสาขามหาชัยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ